สรุป iPhone สิบหก อี รุ่นใหม่ล่าสุดครับ
ในราคาที่ดีที่สุดนะครับ
มันดีกว่าหรือว่าด้อยกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ยังไง มามาฟังกัน เปิดตัวที่ร้อยครับกับ iPhone เอส
ครับ
อี รุ่นที่สี่
ไม่ใช
ไม่ใช่เหรอ
่เปลี่ยนชื่อเป็น iPhone สิบหก อี นะครับ ตัว E เนี่ยยังไม่แน่ใจว่าย่อมาจากอะไร เป็น Edition หรือเปล่า
อ่า
เออ
<laughs> อันนี้ก็คาดนะตอนแรกว่าจะเป็น
ครับ
เอส อี สี่ กันมา สุดท้ายก็กลายเป็น สิบหก จริงๆข่าวลือ สิบหก อี ก็มีกันเยอะเหมือนกัน
ก็มีก็มีเหมือนกัน
นะแต่บางคนเชื่อใจกันไปว่า เฮ้ย เอส อี สี่ จะมาแน่สุดท้ายกลายเป็น
อืม
สิบหก อี ชื่อมันไม่สำคัญอะไรเท่าไหร่กับ
สเปคอะ
สเปคข้างในที่หลายคนมองว่าจะคุ้มไหม เดี๋ยวมาลองนั่งฟังความคิดเห็นของ ตี๋ ice ตี๋อาร์มแล้วกัน
ครับ เริ่มจากเรื่องแรกเลยแล้วกันเนาะ เอาเรื่องของราคาแล้วกันที่รอบนี้คือหลุดโผไปแล้ว
ตอนแรกนะคลิปที่ไอคาดการณ์กันนะ เมื่อก่อน เอ สาม อ่ะมันจะประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ไม่เกิน หมื่นแปดพัน แถวเนี้ยโอ้ยอย่างเก่งเลยดีไซน์ใหม่เอ
อืม
สิบแปด ตัวใหม่ต่างๆ ไม่เกิน สองหมื่นเก้าร้อย
เออ
หรอกท้ายเป็นไงครับ
แล้ว ก็เกินนะครับ เริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเนาะอาจจะเพราะอยู่ใน tier ซีรีส์เดียวกับ สิบหก หรือเปล่า
มีการใช้ สิบหก อี นะก็
อืมสองพัน
สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถือว่าผิดคาดเอาเรื่องเติมเข้ามาอีกตั้งหลายพันอยู่นะ
อืม ใช่แล้ว
เออคนที่เล็งนึกว่าเราจะต่ำกว่า สองหมื่น อย่างเงี้ยก็เก็บเพิ่มอีกเยอะเลยเออแต่ยังดีที่ให้ความจุมาเริ่มที่
อืม
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกนะครับมี
หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเออ
หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง อันนี้มีครบสามความจุไปเลย
ถึงแค่นี้ ใช่แล้วครับ
ขยับมานอกจากเรื่องราคาแล้วก็ความจุและเรื่องความคุ้มข้างในเป็นยังไงบ้าง
เริ่มจากสเปคแรกนะครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ภายนอกแล้วกัน
อืม
รอบนี้นะครับ อย่างที่หลุดๆมาเลยก็คือดีไซน์แบบ iPhone สิบสาม สิบสี่
เหมือนเลย
เหมือนเลย
เหมือนเป๊ะแต่ดีไซน์คล้ายกันแต่ก็อาจจะมีแค่เป็นกล้องเดียวตัวเดียวๆมาอยู่แค่สองสีด้วยนะ
ใช่แล้ว
เมื่อก่อน iPhone SE จะมีสี Special Edition Red Edition เข้ามาตอนนี้เหลือแค่สองสีเท่านั้นนะฮะเหลือเหลือสีขาวกับสีดำมีคลาสสิกไปเลย
ใช่แล้ว อืม กับสีดำ แค่นั้นเลย อย่างที่บอกนะครับก็มีภายนอกที่อาจจะดูแตกต่างหน่อยก็คือเรื่องของปุ่ม ตัวเปิดปิดเสียงเนี่ยไม่ได้เป็นสวิตช์แบบเก่าแล้ว ก็จะเป็นแบบ
อ่า
Action Button อืม
นะ Action Button สามารถปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆตรงนี้ได้ซึ่งถามว่าบางคนได้ใช้ไหมก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันแต่ก็ยังเปิดปิดเสียงเหมือนเดิมอ่ะและที่ด้านล่างนะครับมีการเปลี่ยนแปลงจาก
ไม่ค่อยได้ใช้อืม
เอส อี รุ่นก่อนก็จะกลายเป็นพอร์ต Type C เรียบร้อยเป็นยุคใหม่ของ iPhone ในยุคนี้แล้วครับเพราะว่า
ใช่ครับ
Apple โดนบังคับจาก อี ยู มาต้องใส่ Type C หมดเลยคือ Type C แน่นอนอยู่แล้วครับ
ครับภายนอกก็มีประมาณนี้เลยที่อาจจะปรับเปลี่ยนไป ส่วนภายในเรื่องชิปเลยนะครับ ก็ได้ชิป เอ สิบแปด
เฮ้ย เอ สิบแปด ชิปเดียวกับ สิบหก แหละ ยังไงความน่าซื้อมันก็ต้องมาเต็มที่แน่นอน
อืม
แต่จริงๆแล้ว detail มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นครับอันนี้ลองไปดูมาละหนึ่งอย่างที่ลดทอนลงไปก็คือในฝั่งของ
อืม
จี พี ยู ตัวของ สิบหก นะเขามี จี พี ยู อยู่ที่
ห้าคอปะ
ห้า core ถ้าเป็นของ สิบหก อี เหลือแค่ สี่ core ซึ่งแน่นอน
สี่คอ
core ที่ต่างกัน หนึ่ง core เนี่ยมันส่งผลต่อความแรงในการประมวลผลพวกภาพพวก
อืม
render กราฟิกแน่นอนชัดเจน ยังไงถ้ามีเครื่องจริงมาเดี๋ยวลองวัดกันจริงๆว่ากราฟิกมันห่างชั้นกันขนาดไหนกับหนึ่ง core ที่หายไปเนาะ
แล้วก็เรื่องของหน้าจอนะครับอย่างที่บอกไปก็ได้หน้าจอแบบดีไซน์เต็มขอบเต็มจอนะครับสำหรับ iPhone สิบหก
อือ
อี แล้วจอเป็น โอ แอล อี ดี หกสิบ เฮิร์ตซ์กว่า
ยังหกสิบเฮิร์ตอยู่เหรอ
หกสิบ เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมสิ
อ๋อถ้าได้เกินไปมันจะข้ามหน้าข้ามตาลูกพี่เขาอ๋อ
มันจะข้ามหน้าข้ามตารุ่นพี่นะครับแล้วก็ความสว่างสูงสุดเนี่ยก็ประมาณ
โอเค
หนึ่ง พันสองร้อย nit
เท่ากับพวกแก๊งสิบหกอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้แหละนะแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนกันก็คืออย่างที่บอกเป็นตัวติ่งอยู่เป็นหนอกอยู่
อืม แต่จะ ตัวจริงแต่เหมือนจะสู้แสงแดดไม่เท่ากับ iPhone ธรรมดานะถ้าเล่นกลางแจ้งตัวเนี้ยเหมือน สิบหก อี อาจจะด้อยกว่าด้วย
เนี่ยต้องพิจารณาเพิ่มเติมกันไปในจุดนี้แล้วกันในเรื่องของหน้าจอแต่จริงๆเรื่องความทนทานเรื่องเซรมง
อืม อืม
Ceramic Shield อะไรต่างๆตัวนี้มันเทียบเท่าตัวใหม่ๆอยู่แล้วเออแต่ไม่รู้ว่าด้านหลังอ่ะเป็นกระจกใสหรือกระจกด้าน
เดิม เออแต่ feel มันคล้ายๆพวก iPhone สิบสาม สิบสี่
อาจจะเป็นกระจกใสเหมือนเดิมก็ได้เพราะว่ายังไม่เห็นภาพชัดเจนจ๋าๆขนาดนั้นอันนี้ยังเป็นภาพที่ออกมาที่หน้าเว็บของ
อืม อือหือ
Apple อยู่อ่านี่จุดหนึ่งที่รู้สึกว่าทำได้ดี
เยี่ยม
มากๆก็คือเรื่องของแบตเตอรี่เขามักจะเอาไปเทียบกับการนั่งดูวิดีโอต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาเท่าไหร่ iPhone สิบหก อี เขาบอกว่าตั้งไว้เลยนะฮะดูวิดีโอยาวๆไปเลย ยี่สิบหก ชั่วโมงในขนาดตัวที่ธรรมดานะ หกจุดหนึ่ง นิ้วไม่ได้ใหญ่มากแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์เท่าตัว Plus เออหรือว่าตัว
ตัว Pro Max
Pro Max มีระยะเวลาในการดูอย่างเงี้ยเทียบเท่ากับพวก Plus ตัว Pro เลยอาจจะมีผลอะไรบางอย่างเรื่องของชิปไหมที่อาจจะไม่ได้แรงมากทำให้มันกินพลังงานน้อยรวมไปถึงตัวชิป
อืม อ๋อ
ห้าจี ใหม่
ใช่แล้วซีวันเขาขิงๆมาเลยว่าเป็นชิปตัวแรกของ
เออ ห้าจี ใหม่ทันทีนะซี วัน
Apple แล้วก็ประหยัดพลังงาน
ใช่ในเรื่องของ ห้าจี เมื่อก่อนไปใช้ของ Snapdragon อาจจะควบคุมอะไรเองไม่ค่อยได้มากนะฮะดึงพลังงานก็อาจจะกินเยอะไปหน่อย
อือฮึ
อันนี้ของตัวเองละทำอะไรเพื่อกันและกันอาจจะดีขึ้นมาทำให้ระยะเวลาในการใช้งานพวก
อืม
ห้าจี ตัวนี้ยาวขึ้นถึง ยี่สิบหก ชั่วโมงในการดูวิดีโอแต่ดูของจริงอีกทีหนึ่งถ้าเจอแดดประเทศไทยเข้าไปจะอยู่ไหวถึง
ใช่แล้ว
ยี่สิบหก ชั่วโมงหรือเปล่า
แต่นี่ก็ต้องรอดูต้องรอดู
นะขยับมาอีกหน่อย อันนี้หลายคนน่าจะใส่ใจนะและเกริ่นๆไปในช่วงตอนแรกแล้วว่า
อือฮึ ครับ
iPhone สิบหก อี หรือ เอ็กซ์ อี สี่ ตัวนี้เหลือแค่นะเหลือเหลือกล้องเดียว
กล้องเดียว เลนเดียวครับเลนเดียว
ใช่ครับเลนส์เดียวแต่ก็คุณภาพเหมือนหยิบเลนส์เดียวของ สิบหก มาเลยนะ
ครับ
เป็นตัวของ สี่สิบแปด ล้านนะ
สี่สิบแปดล้านนะครับฟิวชั่นเหมือนเดิม
ที่ชื่อว่า เออฟิวชั่นตรงนี้ก็
อืม
สามารถที่เอาไปทำการ crop อ่ะเพื่อซูมเลนส์ต่างตัวนี้ได้
อืม
โดยไม่ลดความละเอียดเข้าไปก็จะได้ซูมประมาณคูณสองแล้วได้ความละเอียด
ครับ
สิบสอง ล้านอะไรประมาณนี้นะแต่ไม่รู้ว่าได้โทนปรับเหมือน
อือหือ
สิบหก หรือเปล่า
คิดว่าไม่น่าได้นะเพราะว่าหนึ่งคือไอโทนปรับแบบสิบหกเนี่ยมันอาจจะมาพร้อมกับตัวของ Camera Control ด้วยมั้ง
เออ
ฟีเจอร์ตรงนี้
ถ้าอย่างนั้นอาจจะไม่ได้ มองลึกๆตรงนี้ บางคนบอกว่ากล้องเดี่ยวตัวเดียวเนี่ยถ่าย portrait ได้ไหม อันนี้อยากจะบอกว่ายังคงสามารถถ่าย portrait ได้นะครับ
ได้เอ้า
เพราะจริงๆอ่ะ เอ็กซ์ อาร์ ก็มีกล้องตัวเดียวตัวเดียวนะก็สามารถถ่าย
อ่า
portrait ได้ แต่อาจจะไม่คมไม่จี๊ดจ๊าดเท่ามีสองกล้องที่มันช่วยดูกัน
อ่าฮะ
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าของจริงเป็นยังไง มันมีเกี่ยวกับเรื่องของฟิวชั่นตรงนี้เข้ามาช่วยด้วยไหม
อืม
เบอร์ขอบต่างๆมันโอเคหรือเปล่า
ส่วนเรื่องของวิดีโออะไรทั่วไปเนี่ยก็แน่นอนอยู่แล้วครับเป็นตามสไตล์ของ iPhone หรือว่าของ Apple ก็ โฟร์ เค หกสิบอืม
อืมนะครับสบายอยู่แล้วล่ะ แต่หนึ่งจุดที่หลายคนอาจจะซีเรียสคือเรื่องของการถ่ายโหมดภาพยนตร์บางคนได้ใช้นะโหมดภาพยนตร์มันคือการถ่ายวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอ
อืม อืม
บางคนชอบเอ้ยถ่ายแฟนอยากให้ข้างหลังมันเบลอๆจังเลย
อืม ครับ
อันเนี้ยเหลือแค่กล้องเดี่ยวตัวเดียวถ่ายไม่ได้นะครับ
โอ้โหแต่เนี่ยดูจากสเปคนะครับอันนี้คือหายไปเยอะมาก
ใช่เรื่องของวิดีโอเนี่ยหายไปเยอะมาก
อืม Action Mode ก็หายเออ
อ๋อเพราะ Action Mode มันใช้ตัว Ultra Wide ไงรวมไปถึงในฝั่งของ Macro ก็หายไป
แรงอยู่นะ แต่ส่วนของกล้องหน้านะครับ
เออ
ถือว่าตีบวกขึ้นจากรุ่น เอส อี สาม ก่อนแล้วกัน กล้องหน้า แปด ล้าน แต่รอบนี้
อือฮึ
สิบหก อี สิบสอง ล้าน ก็เป็น standard แล้วตอนนี้
ใช่ เหมือนหยิบจาก สิบสาม สิบสี่ เลยเนี่ยกล้องหน้าโซนๆเดียวกันอยู่แล้วเนาะหยิบมาใส่ไปถ่ายตัว
ใช่แล้ว
cinematic ไม่ได้อะโหมดภาพยนตร์ไม่ได้เหมือนกันถึงแม้จะเป็นตัวเดียวกันนะ
อืม ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะชิปหรือว่าอะไรทำไมถึงถ่ายโหมดภาพยนตร์ไม่ได้
อืม สิบสาม ก็ยังถ่ายได้อยู่นะถึงอาจจะเพราะว่าหนึ่งคือตัดออก
เออว่ะเออ กราฟิกแรงไม่พอเหรอ
เออกราฟิกเลยไม่พอ หรือว่าตัดออกไปเพราะว่าอ่ะราคาดีที่สุดไง <laughs> ราคาดีที่สุด
ที่เหลือมีอะไรบ้างเนี่ย
อาจจะมีเพิ่มเติมเสริมมาก็เป็นพวกทั่วไปตรวจจับเออ
Clash Detection อ่า
clash detection นะครับเอสโอ เอส
Wi-Fi ในการจับสัญญาณนี่แหละ ตัวของ สิบหก อี นะครับ มีการปรับสเปคลงมาไม่เท่า สิบหก หน่อยแล้วกัน ถ้าตัวนี้จะใช้ Wi-Fi หก อยู่นะฮะ แต่ถ้าเป็นแก๊งพวก สิบหก เอออย่างเงี้ยเขาข้ามเป็น
อืม
Wi-Fi เจ็ด กันไปละ อีกหนึ่งอย่างที่หายไปก็คือชิป ยู ทู Band
อือฮึ
นะบางคนบอกพี่ โอ้โหผมผมไม่ค่อยคุ้นเลยชิปนี้คืออะไร
อือฮึ
มันคือชิปที่เอาไว้ตรวจจับรัศมีต่างๆนะครับ อย่างเช่นถ้าเราใช้คู่กับ
อ่าฮะ
AirTag หรือว่าหูฟัง
อืม
AirPods Pro Gen สอง
ครับ
ที่มันสามารถตามหาตามหาทิศทางอ่ะ
ง่าย
สิบหก อี ไม่มี
อายา
สิบหก อี ไม่มีนะฮะ ซึ่งจริงๆตัวนี้พวกแก๊ง สิบสี่ อย่างเงี้ยหรือ
ก็มี
สิบสาม นะ ก็ยังมี แต่เป็นรุ่นหนึ่ง
อืม
เออ อันนั้นยังดีที่ให้มา แต่นี่คือไม่ให้เลย แต่มีหนึ่งจุดที่สำคัญไหม ในยุคนี้ก็สำคัญเหมือนกันคือการชาร์จแบบ MagSafe
MagSafe ไร้สายนะครับ โอเค ไร้สายตัวของ iPhone สิบหก อี เนี่ย โอเค ชาร์จได้ครับ เจ็ดจุดห้า วัตต์ ไร้สายได้นะครับ
อืม
แต่ไม่มี MagSafe
ไม่มี MagSafe
ว้า
นะฮะทั้งที่ สิบสาม หรือ สิบสอง อย่างเงี้ยเขาก็มี MagSafe มาให้กลายเป็นว่าใครที่มี
หมดเลย
power bank MagSafe และซื้อ สิบหก บี อี ไปต้องหา
เทสมา
นะเคสที่เป็น MagSafe มาใช้ทดแทนกันแล้วกันนะแปะตัวตรงๆไม่ได้
ครับ อือฮึ
นะครับหลักๆมาสรุปแล้วก็มาวิเคราะห์ประมาณนี้ในแบบฉบับของอาตี๋รีวิวนะ
อือฮึ
เออหรือว่ามีใครเพิ่มเติมเกี่ยวกับจุดไหนที่บางทีในคลิปนี้อาจจะพลาดไปเพราะว่าอาจจะละเอียดลึกมากไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่ามันต้องรอตัวจริงมาก่อนเนาะเออนี่เราอ่านแบบว่า
ใช่แล้ว
feel แบบสเปคสเปคนิดหน่อย
สเปคหน่อยๆของจริงก็รอดูแล้วกันนะครับ
รอดูแล้วกันเพราะว่าวันวางจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยนะยี่สิบแปดกุมภาของจริงแล้วมาถึงมืออาตี๋แล้วจะปู้ยี่ปู้ยำน้องนะฮะเอาไปเทียบกับนั่นกับนี่เป็นยังไงใครอยากให้ชนตัวไหนก็
กุมภา อืม
คอมเมนต์บอกกันได้นะเดี๋ยวพยายามชนชนให้แต่ถ้าอยากดูไวๆแบบเร็วๆเลยนะฮะ TikTok ครับจะไวมากหรือไม่งั้นก็
ไวสุด
YouTube Short ก็จะไวหน่อยฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้ถ้าในความเห็นตี๋อาร์มกับตี๋
ครับ
ice iPhone สิบหก อี น่าซื้อไหมอ่ะเริ่มก่อน
น่าซื้อไหมถ้าในราคา สองหมื่นสองพันเก้าร้อย ก่อนนี้ต้องบอกก่อนมันเป็นราคาของ iPhone สิบสี่ โดยรวมภาพรวมที่หายไปเลยไม่น่าซื้อ จริง
ก็นั่นแหละฮะคิดเหมือนกันเลยก็คือความน่าซื้อของ
อืม
สิบหก อี กับราคา สองหมื่นสองพัน ในสิ่งที่มันหายไป เอ ไอ เออ เอ ไอ ได้ใช้ไหมก็ถามว่าไม่ไม่ไม่ค่อยได้จำเป็นเท่าไหร่
ก็ไม่จำเป็นนะ อืม
Ultra Wide ยังพอมีประโยชน์มากกว่าอีกอะไรหลายๆอย่างที่โดนตัดไปมันดูมันมันดูเป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยอะเลยกลายเป็นว่า สองหมื่นสองพัน ซื้อไปอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ถ้าขยับไปสักนิดสักหน่อยขยับไปเป็นสิบห้าได้ราคาไม่แรงมากสมมติเราไปดูในตะกร้าตีอยู่นะอาจจะเหลือสัก สองหมื่นสี่พัน เพิ่มมาสองพัน ได้ตัวใหม่กว่า Dynamic Island กว่า
ถ้าเอาต่ำสุดก็สิบสามหรือไม่งั้นไปท็อปสุดเลยไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องกลัวครับไปสิบหกจบจบ
เออมันเหมือนเป็นรุ่นที่ออกมาดันรุ่นอื่นอะยังไงมีความเห็นต่างก็คอมเมนต์บอกได้นะว่าทุกคนเห็นยังไงนะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับให้กับ channel อาตี๋รีวิวด้วยนะครับจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปดีๆแบบนี้อีกเรื่อยๆมาวิเคราะห์กันแบบนี้อีกเรื่อยๆนะครับกับตี๋ ice แล้วก็
ตีอาร์มครับผม
ครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ